สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่จะเป็นพวงกุญแจนะคะนี่จะเป็นภาคต่อจากเมื่อกี้อันนี้ส้มอัดคลิปประมาณสามรอบแล้วนะคะเพื่อนๆคือว่าโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็โทรศัพท์ดับเองหลายรอบแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะอันนี้เดี๋ยวขอรีบอัดนะคะแบตก็จะหมดด้วย นี่นะคะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นออเดอร์หมดเลยนะคะที่ส้มถ่ายลงทุกคลิปนะคะแล้วก็ภาพที่ถ่ายลงที่สำหรับเวลาทำของเสร็จแล้วก็จะเป็นออเดอร์ทั้งนั้นนะคะก็จะไม่มีร้านเราจะไม่มีทำของเป็นตัวอย่างออกมานะคะเพื่อนๆ นี่เป็นสร้อยข้อมือนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญเออเป็นสร้อยข้อมือเหมือนกันค่ะ อืม สามารถใส่ตุ๊กตาได้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะสองอันเมื่อกี้ก็จะเป็น โดนัทช็อกโกแลตอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็พวงกุญแจค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะนี่ก็น่ารักค่ะเป็นมินนี่เป็นโบเป็นเค้กแล้วก็เป็นชื่อห้อยนะคะอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากเห็นภาพชัดๆอีกทีหรือภาพนิ่งนะคะให้ดู Instagram โซ underscore sweet นะคะ นี่ค่ะตัวนี้จะหมดแล้วนะคะ Sugar Bunny สีน้ำตาล แล้วก็อันนี้จะเป็นเค้กค่ะเค้ก นี่เป็นพวงกุญแจเค้กนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกเยลลี่ซิลิโอนะคะอันนี้ก็จะขายดีมากของจริงจะสวยมากนะคะ คือจะแบบว่าถ่ายรูปไม่ขึ้นแต่ของจริงจะสวยทุกอันเลยค่ะ นี่ นะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นนี่น่ารักมากนี่ก็น่ารักเหมือนกัน แล้วก็มีแบบนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็นี้ เดี๋ยวจะให้ดูก็จะนี้จุกห้อยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะอันนี้ก็จะขายดี นี่นะคะนี่ เพื่อนๆสามารถเลือกของตกแต่งได้เองนะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะโอเคค่ะยังไงเดี๋ยวขอตัวไป แพ็คของแล้วก็ไปขอตัว ไปนอนหลับก่อนนะคะเพราะว่ายังไม่ได้หลับเลยนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ